แอบ กบโดนแมวกิน
F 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 F
เรามาฟังเสียงแก๊สของ นางงามจากตำบลปรือนะคะขอคลิปที่หนึ่งได้เลยนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการร้องเสียงแก๊สนะคะหรือว่า กบนะคะของตำบลปรือนะคะ เริ่มเลยนะคะ
ประมือหน่อยค่ะ
กบปรือ
กบปรือค่ะกบปรืออยู่ใกล้แล้วปรือเลยค่ะอามาค่ะกบโคสะอาดแก้มโคสะอาดหน่อยสิท่านนายกใส่ กบตัวผู้หรือตัวเมียเดี๋ยวเราฟังดูนะคะ
F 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 F
นี่ท่าทางจะเป็นกบแอบนะคะ
กบแอบแอบเป็นกะหรี่แถวรถไฟค่ะ มาเลยค่ะ ตำบลคันตัวระมวลค่ะ
แอบ แอบ กบโดนแมวกิน
กบเจองูเขียวตะปบแล้วนะคะคนนี้ เอามาเลยค่ะโอ๊ย กบอยู่ในพระอบค่ะจะร้องไหวไหมคะ
อบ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 
อันนี้กบ กบชโมนนะคะกบตัวผู้ค่ะอันนี้กบราคาที่ลงไหวไหมคะ
ไหวอยู่แล้วค่ะ จะเอากบตัวผู้หรือกบตัวเมียคะ
เอาเสียงผัวกบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อัพอัพ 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 อันนี้กบเมาค่ะกบสว่างลอยนะคะมาเลยค่ะประทัดปูค่ะ น้องปูเป้ค่ะ
อัพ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 แอบ
กบเป็นไรคะกบลิ้นรัวมา มาเลยค่ะขวัญใจโรงเย็นนะคะ จะเป็นกบทมกไหมคะเดี๋ยวรอดูนะคะ
อัพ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 
กบกำลังล่าไก่ไปกินในน้ำอยู่ข้างหลังอ่านสุวรรณภานะคะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะตำบลปราสาทบ้านพลวง
อบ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 
แก๊ปเปล เนียงแก๊ปเปลมาแล้วค่ะ ทุกมนเชิญค่ะ โอ้ยเพชรระยิบระยับเต็มป้ายนะคะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เสียงกบที่โดนงูกัดค่ะ
กบกับเปลสค่ะ ครูอายเขาเรียกกบกับเปลสอายอายอย่างเงี้ยค่ะ มาเลยค่ะ โคกยาง กบกระเพมนะคะ โอ้โห กบอะไรคะ กบหรือติงกัวคะเนี่ย เชิญค่ะ กบอะไรคะเนี่ย ลูกกบค่ะ อ๋อลูกกบ ลูกออดปนกับอัพนะคะ มาค่ะตำบลตานีค่ะ สวยสวยสวยอย่างนี้จะไหวไหมคะ
อบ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 
กบยัดไส้ของแท้ค่ะนี่แก้ป๊อบเลยค่ะ อ่ะ มาค่ะตำบลสมอค่ะ หล่อมาก
อบอบอบ
กบกำลังบวบนะคะว้าว นิมนต์รองเจ้าว่า
อบ อบอบ อบ อบอบ เสียงแก๊บกรัง
อ๋อ เก็บกรังนะคะ เชิญโชคนาสามค่ะ
อบ อบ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 
กบอะไรคะแก็บ
กบดุดันค่ะ
ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ มา บ้านเชื้อเพลิงค่ะ เชื้อเพลิงมาเลยค่ะ ไหวไหมคะเชื้อเพลิงเนี่ย
อบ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 
กบตายแล้วค่ะ ตอนนี้กบขิดนะคะอัประเมยกับเสียงกบด้วยนะคะ สาวงามจะเดินฟินาเล่เปิดตัวมงกุฎนะคะ